จะเอามาให้ก็รีบอยู่
วิ่งละ ไปย่าหน้าบ้านไปวิ่งละ วิ่งละ
มาแล้วนี่ไงจะเอามาให้ก็รีบอยู่ อ๋อป้าเอาให้แล้ว
ดีใจอะไรลูกหนูก็เห็นของหนูทุกวันน่ะย่าฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนู ปลา
ปาตามย่าไปปะอ๋อโอ้ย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 ดีใจ ดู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 ดีใจ โอ้วิ่งไปรอเหรอคะไหนเนาะโอ้โหดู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 ทำหน้าไหนดูหน้าสิ โอ้โห ดีใจจังเลยค่ะแล้วแหละ ย่ามาแล้วยืนรอเลยน่ารักเชียวลูกหืม